คุณกำภูเอาเนี่ยดูนี่ดูนี่ มันมีอะไรมากมายในเนี้ย
คุณพี่ทางนี้นิดนึงเราทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรฮะ
ระบบหมุนเวียนร่างกายดี
หมุนเวียนร่างกายดี
พี่หนูสงสัย
หาย
อ๋อ
นิดนึงคือพอปวดหัวแต่ว่าแช่เท้า
เอาจริงเปล่าพี่ไหนดูดิ พี่เทน้ำร้อนใส่เขาโอ้ย
พี่จะ
พี่เล่นเทน้ำร้อนใส่ โอ้
โอ้โห คุณกำภู
ทำไม
ไปทำอะไร
อาบแดดไงถ้าอาบน้ำผมก็โดดลงไปแล้วสิข้างล่างนู่นน่ะ
อาบแดด ไม่ใช่อย่างงั้น
แม่น้ำบางปะกงนู่นน่ะถ้าอาบน้ำอ่ะนี่ผมอาบแดดอยู่ไง
อากาศขนาดนี้เดี๋ยวก็เป็น heat stroke ตายหรอกเข้าร่มมาเข้าร่ม
โอ้ย heat stroke heat สแตก heat ผมไม่กลัวหรอก
เข้าร่มมา นู่นเลยข้างใน
ทำอะไรข้างในทำอะไร
เขามีสปาเท้ามีรมตาโอ้มีสปาตัวแล้วแต่จะเลือกแต่ถ้าเวลาน้อยก็ข้างในเลยค่ะ
อ๋อที่นี่เขามีบริการ
รมตา สปาเท้า
พี่
พี่คะ
ทำไม พี่ครับ ทำไมต้มไก่แล้วไม่ใส่ไก่ครับคือผมอยากกินนะครับ
ต้มไก่ไม่ใส่ไก่อุ้ย
อันนี้จะเอาไปใส่ไก่หรือว่าอะไรครับพี่
ลมตาค่ะ
เดี๋ยวเอาไปลมตาเอาไม่นี่ไม่ใช่ต้มไก่เหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยหอมยังกับเครื่องต้มยำเลยอ่ะ
เอาทำไมเครื่องมันเหมือนเครื่อง
เราคิดง่ายๆกุศโลบายก็คือใช้เทคนิคสมุนไพรไทยเราในครัวเรือนนะคะเอามาทำพวกนี้ค่ะ
อ่า
พวกนี้จะลดกลิ่นคาวกลิ่นดับลดอักเสบค่ะแล้วก็ทำ
อ๋อ อันนี้เอาไปลมตา
ใช่
แล้วมันตามันจะลมแล้วมันจะเป็นอะไรอะฮะ
ก็จะทำให้สดชื่นแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของปอดแล้วก็ระบบ แต่มีข้อเสียข้อห้ามนะคะ ถ้าเป็นต้อกระจกหรือไอ้ลอกต้อยังทำไม่ได้
เหรอ
เดี๋ยวเชิญด้านบนนะคะ
แล้วจะที่สปาเท้าแล้วอันเดียวกันไหมฮะ
ไม่ตัวน้ำต้มอ่ะตัวคล้ายกันค่ะ แต่ตัวยาที่ใส่ต่างกันค่ะ
อ๋อ
นี่ยังไงคะพี่
เอาจุ่มเท้าเลยครับ
อ๋อพี่เขาให้
อ๋อ
เอาเลย
จุ่มเท้าเลย
เออพี่ โอ้ยตายแล้วดีนะผมไม่ชิมน้ำก่อนนะ
<laughs>
เออจริงๆชิมได้ใช่ไหมพี่
เขานึกว่าต้มยำ
น้ำนี่ชิมได้ใช่ไหมหมายถึงจากหม้อพี่
ชิมได้แต่เสียก็ชิมแต่มันจะท้องเสีย
แต่ว่าไม่ชิมตรงนี้ไม่ได้
คุณจะ
อันนี้
มันจะท้องเสียเพราะว่ามัน
ชิมอะไรเรา
เออ
สมุนไพรมันเยอะ
โอ้สมุนไพรเยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสำหรับเขามาสปาเท้า
อ๋อ
ถอดเลยถอดเลย
ถอดอะไรคะพี่
ถอนเกงถอนเกงถอนเกง
ถอดอะไรพี่บอกถอดเลยถอดเลยยังไงคะ
ถอนเกงเลย เออ
โอ้แต่ว่าจะอายจังเลยอ่ะเท้าดำอ่ะ เท้าดำกว่าหน้าเลยค่ะทำไงดีอะคะดูสิเท้าเขาขาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ตายละ
อ๋อ
โอ้โหเท้าไม่ได้ดำอย่างเดียวครับท่านผู้ชมเท้าเหม็นด้วย ตายตายตายเออดีสมุนไพรจะช่วยได้เออคุณจุ่มไปเลยคุณจุ่มไปเลย
คุณก็พูดไป จริงหรือเปล่า โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยทำไมร้อนอ่ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนเนาะร้อนไหมครับลูกร้อนไหม
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยเหรอเก่งจังเลย
ไม่ร้อนเลย
โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนกะยังวะ
<laughs>
อันนี้น้ำเย็น
อ๋อ อุ้ยมีผู้ชายมาจับเท้าด้วยอะค่ะ <laughs> เขิน ค่อยยังชั่วนะพี่เอาน้ำเย็นมาเติม
รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกร้อนสิ
ไม่รู้สึกอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านั้นเหรอ
อ่ะเข้าที่แล้วร่างกายเราเริ่มปรับตัวได้แล้วนะคะ รู้สึกสบายขึ้น
คือตามหลักเนี่ยนะครับเท้าเราถ้าโดนน้ำร้อนมันก็จะทำให้เลือดไหลเวียนอยู่แล้วเนาะ
ใช
แต่ถ้ามันมีสมุนไพรด้วยอะไรด้วยมันก็ยิ่งทำให้สดชื่นใช่ไหมครับพี่
่
เราทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรฮะ
มันก็จะทำให้ระบบหมุนเวียนร่างกายดี
หมุนเวียนร่างกายดี
ครับ
ใช่ไหม
หมุนเวียนร่างกายเราปวดขาเราอะไรเงี้ยมันจะหาย
มา เหรอ
สมุนไพรที่ใส่เนี่ยมีอะไรบ้างครับเท่าที่เห็น
มีข่าตะไคร้ แล้วก็พวก กระชาย
ข่าตะไคร้กระชาย
ใบมะกรูดก็ได้
ใบมะกรูดด้วย
ครับ เหมือนที่เขาไปตีไก่อ่ะไก่ชนอ่ะ
ว่าไปแล้วนี่ผมว่านะ มันเหมือนกันเลยนะ
ครับ
ผมว่าเนี่ยพอตั้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม ผมว่าเอาเป็นขาหมูก็ได้นะคุณรัชนีเนี่ยมาเป็นกินแทนขาหมู
ไม่ได้
ชาวบ้านเนี่ย
นะ
เวลาเขาป่วยเขาไม่สบายอ่ะเขาปวดหัวเนี่ยเขาจะต้มใส่หม้อนึ่งข้าวแล้วก็เทน้ำอย่างนี้อาบ ใส่แดดอย่างนี้เลย
เหรอ
แล้วเหงื่อ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาเลย
ภูมิปัญญาเลย ไม่เกินสองครั้งก็หาย
แก้โรคอะไรบ้างคะพี่
ปวดหัวปวดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาป่วยอ่ะ
แสดงว่าอยู่ที่บ้านเราเราก็สามารถทำเองได้เนาะ
เป็นไข้ ทำใส่หม้อนึ่งข้าวก็ได้ แล้วก็เทน้ำเพิ่ม
เหรอ
แล้วก็อาบ แล้วก็หาย
แล้วก็อาบเลยนะอาบได้ทั้งตัวจริงๆไม่ต้องแช่เฉพาะเท้าใช่ไหม
ครับ นี่ผมก็ทำอย่างเงี้ยป่วยผมก็อาบ
เทอาบทั้งตัวเลย
พี่หนูสงสัยนิดนึงคือพอปวดหัวแต่ว่าแช่เท้า
หาย
เอาจริงป่ะพี่ไหนดูดิพี่เทน้ำร้อนใส่เขาโอ้ย
พี่จะฆ่าหนูเหรอ
พี่เล่นเทน้ำร้อนใส่ พี่เล่นโอ้โห
พี่
ไม่เป็นไรหรอกพอมันลอกแล้วมันจะขาวคุณรัชนีเพราะว่าคุณมันดำ ลอกแล้วเดี๋ยวก็ขาว
ร้อนมาก
คุณไม่เห็นเขาลอกหนังหมูเหรอ
โอ้ ย แล้วเมื่อกี้เขาเทนะโดนหนังเต็มๆเลยค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ยทำเป็นจี๊ดจ๊าด
แต่สงสัยว่า ปวดหัวแล้วทำไมมันจะต้องแบบแช่เท้ามันขึ้นมาถึงเหรอฮะ
ไอ้ที่อยากให้แช่หัวปวดหัวอยากให้อาบแล้วแต่ว่า
อ๋ออยากให้อาบใช่ไหมแต่มันไม่สะดวก
ไม่ คืออย่างนี้
คนเหมือนอยู่ไฟอ่ะเหมือนอยู่กำ
อันนี้ผม เคยไหมอยู่ไฟเคยไหมอยู่ไฟเคยไหมอยู่ไฟมันต้องมีผัวแล้วตั้งท้องก่อนนะเคยไหม
อาจารย์อยู่กำอ่ะ อยู่กำ
อันนี้ไม่เคย
มีใครเอาเพิ่มไหมครับ
อ๋อ
เพิ่มน้ำ
คืออย่างนี้ผมว่าที่เท้าเนี่ยมันมีเส้นประสาท มันมีเส้นประสาทมากมายเวลาเราไปนวดเท้าเราจะรู้สึกสบายไปทั้งตัวใช่ไหม
พี่
มันเชื่อมไป
ตีนแดง ตีนแดงหมดเลยเมื่อกี้น้ำร้อนโดนเต็มๆเลยค่ะคือเขาไม่ได้เทลงกะละมังนะ
ครับ
เทลงหลังเท้าเราเนี่ย
<laughs> พี่แกคงหมั่นไส้คุณมาแต่แรกนะ
อู้แดงเถือกเลยค่ะ แดงเลยดำๆยังแดงเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมลองไปสปานอะไรนะ ลมตา ลองไปลมตากันไหม
เออ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันแปลกอ่ะเดี๋ยว ทำไมพี่ทำแล้วมันรู้สึกซาบซ่านไปทั้งตัว
<laughs> คิดอะไรกับพี่เขาเปล่า
ไม่ใช่
ฮะ
มันคืออะไรไอ้เครื่องมือเนี้ย
เครื่องมือนวดของชาวบ้านนี่แหละ
เครื่องนวด
มันเหมือนเป็น
ครับ เป็นเหมือนลูกล้ออ่ะ
แต่เวลาพี่ทำมันเหมือนมีเครื่อง
เนี่ยให้ทำเองทำ
มันเหมือนเป็นเครื่องอะไรเดี๋ยวลองผมลองทำเองนะเดี๋ยวนะ
ยืดแขนออกมา
มันแปลกอันนี้คุณรัชนี
เดี๋ยว
ผมลองทำให้คุณนะ พี่เขาทำมันแปลกมาก
กดลงหน่อย
มันแปลกไหม
ให้พี่เขาทำดีกว่าเพราะว่าคุณทำเฉยๆอ่ะ
อ้าว
จับมืออยู่ตรงนี้
มันต้องน้ำหนัก อ๋อมันหนีบ
น่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้แล้วคุณรัชนีพอพี่เขาทำนะเนื้อคุณแบบย่น
มันหนีบอ่ะ
ขาวเลย
ออกมาแบบติดไม้มาเลยอ่ะ
อันนั้นมันเหี่ยวมันยาน
นี่ครับ
เหมือนมันหนีบนะพี่เนาะ
แต่แปลกดีนะอันนี้มีขายเลย
เอง
อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรฮะ
ก็ทั่วๆไปร้านแถวๆที่ในเมืองก็มี
แล้วแก้อะไรอะคะ
ก็ให้เส้นมันคลายครับ
เขาเรียกเครื่องอะไรฮะเนี่ย
อ๋อ
เครื่องนวด
ต้องไหลได้ไหม
เป็นเครื่องนวดทำ
ได้
ลองไหลได้ไหม
อันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรก็ถูแบบเนี้ย
เอา
ทำให้มีกำภู
อ๋อ
อ๋อ
ทำให้100 กว่าบาทครับประมาณ 80 90
ไม่มัน ถ้ามันมีเสื้อน่ะคุณรัชนีมันไม่ดึง
มันไม่หนีบมันไม่หนีบใช่
ใช่คุณต้องถอดหมดทั้งตัวเลยอ่ะมา
ใช่ มันจะดูได้ไหม
โอ้ เดี๋ยวผมไปลมตาก่อน
ได้ครับ
ขออนุญาตลมตาอันนี้โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปหาซื้อ
เดี๋ยวลบตาตัดไหม
อ๋อ อันนี้
มาแล้วค่ะ
อันนี้ยังไงครับ
ก็
ให้ผมทำยังไงครับอันนี้
อันนี้นะคะไม่ได้เน้นขายแต่เน้นให้ไปดูแลตัวเองก็คือ
อ๋อ
คิดง่ายๆถ้าไม่มีสมุนไพรแบบนี้ให้นึกถึงเครื่องต้มยำ
อ่า
อ่า
เอาเครื่องต้มยำแต่เว้นพริกขี้หนูนะจ๊ะ
ใส่พริกขี้หนูด้วยไม่ดีเหรอแล้วเอามาลมตา
มันก็จะร้อน โอ้มันก็จะร้อนแรงไปในแนวแบบไทยเกินไปเนาะก็จะมีอันตราย
เออ อืม ครับ
หลักการง่ายๆก็คือเครื่องต้มยำ แล้วก็คืออันเนี้ย ก็กะประมาณถ้าเราทำเองอ่ะ
อ่า
กุศโลบายโบราณคือ1กำมือใช่ไหมคะแต่ถ้าหลักการของเราปัจจุบันก็50
อ่าอ่าอ่า
กรัม
อ่า
เราก็ใส่ซุป
บาฟเทใส่ถ้วยเลยนะแล้วไปเอาขาหมูมาลงเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ไม่ใช
เอา
ไม่ใช่
่
ขาวิทยากรก่อนก็ได้ค่ะ
ว้าย
แล้วก็ปกติทั่วไปสมัยก่อนเนาะเขาก็จะใช้การบูโรยใช่ไหมคะ
อืม
แต่ตอนนี้เรายุคเปลี่ยนแล้วโควิดมันมาอะไรมันมาพอดีหมอเนี่ยก็มีตัวเนี้ยเป็นตัวนาโนแล้วก็น้ำมันไพล
อืม อืม
สูตรของคุณหมอเองที่รอดมาทุกที่ไส้เป็นน้ำมันไพลสด
เป็นน้ำมันไพล หมอเป็นหมอเขาเรียกว่าหมอทาง
ปลูกเองใช้เอง
สมุนไพร
สมุนไพรเนาะ
ค่ะหมอพื้นบ้าน
หมอทางเลือกหมอพื้นบ้านนะฮะอืม
ใช่บางอย่างค่ะ อันนี้เราก็เป็นหมอประจำอยู่ที่นี่เนาะเราดูแลแล้วก็คิดค้นให้ก็
ครับครับ อ่า
ง่ายๆเราก็ฉีดนี่ไปนิดนึง
ฉีดเข้าไปด้วยเลย
แล้วเราก็มีการงี้ที่เอาอันนี้มาสาธิตเพราะว่า
ปั๊บ
ทุกคอนโดทุกบ้านไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็มีแบบนี้ต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็ใส่
มีเครื่องต้มน้ำอยู่แล้วเทไปเลยน้ำ
ปึ๊บ
ก็น้ำร้อนสมุนไพรที่ชุดเดียวกันที่ต้มเลยนะ
ใช่
ปั๊บลงไป
มาใส่ให้เต็มนี้เนาะแล้วพี่ก็คุม
โอ้ยหอมเลยกินก่อนได้ไหมเนี่ย
โทษนะคะแล้วเราก็ต้องคุม
ฮะ คุ
ที่เราคุมเพื่อให้ไอขึ้นลองดูค่ะ
มแล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็หายใจค่ะวิธีการหายใจนะคะก็คืออ้าปากค่ะ
หลับตาไหมหลับตาไหม
ลืมตากระพริบกระพริบค่ะเหมือน
อุ้ยทำไมหอมจังเลย
ปิ๊บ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 เหมือนฉันรักเธอปิ๊งปิ๊งอะค่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
แล้วก็เอาปากงับหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมคะการหายใจของคุณพี่ดีมากเลยหายใจเข้า หายใจออก
อู้เย็นชื่นใจ
ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมคะมันจะได้อีก feel หนึ่งเลย อันนี้เราไม่ได้เน้นขายเราเน้นให้ทุกท่านไปดูแลเอง
ทำนานไหมคะ
ถามว่าถ้าเรามีสมุนไพรครบไม่นานค่ะ
ประมาณกี่นาที
ก็ ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้รีบเนาะ15 ถึง 10 นาทีเงี้ยมันก็จะดีสำหรับเรา อันนี้มันเป็นทำแบบว่าชุดประหยัดแล้วเราทำใช้แต่ถ้าบางคนมีหม้ออยากต้มและตั้งในบ้านเนาะอันนี้คือหมอดาวบูรณาการมาตอนสถานการณ์โควิดจริงๆแล้วจบเป็นคุณครูเอกปฐมวัยแล้วก็คือบูรณาการมาแล้วก็ดีก็จะมาช่วยที่นี่เป็นหลักแล้วก็เลยมาทำตรงนี้แล้วก็คืออยากเอามาแบ่งปันเนาะ
แก้โรคอะไรบ้างคะคุณหมอ
อันนี้ถามว่าแก้โรคคืออันนี้เป็นการบำบัดแล้วก็หลักๆเลยช่วงโควิดพวกที่ฉีดแล้วก็ป่วยหลังโควิดอ่ะได้ลมอันเนี้ย
ลมหายใจ
มันจะรู้สึกปอดสดชื่นแล้วก็น้ำมันตัวเนี้ย เราก็จะรู้เลยว่ามันมีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เลย
ค่ะ อันนี้พอได้แล้วใช่ไหมคะพี่กำภูคะยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่รู้สึกว่าตัวเองมีเหงื่อออกไหมคะเห็นป่ะ
หุย
เหงื่อ
มี
อันนี้คือที่ถูก
ออก
เริ่มมีเหงื่อออกแล้วก็
ต้อง ใช่
บอกเลยว่ามันชื่นใจมันเย็นซาบซ่านเข้าไปข้างในแล้วแบบอารมณ์ประมาณว่ามีความ มันผ่อนคลายมาก
ใช่
มันผ่อนคลายคุณรัชนี
อ้าวแล้วมันก็ไม่ได้แค่รมตาสิมันไปทั้งลม
ใช่
มันได้ทั้งลม
หายใจ
มันเหมือนว่าบำ
หายใจ
บัดจิตพิชิตโลกอะค่ะ
เออ มันแต่ตาเนี่ยแบบว่ามันเย็นเย็นตาเลยนะ
ใช่
เหรอ
ตอนนี้ผมมองเห็นเชียงใหม่นู
เอ้ยมันเวอร์ไปเปล่า
่น เชียงใหม่อยู่ใกล้ๆกับเชียงราย
คือหมอดาวอะค่ะ
อยู่ใกล้กับลำพูนเห็นหมดเลยอ่ะ
หมอดาวอะบู
อันนี้เวอร์ไป
รณาการมาแบบประมาณว่า
ครับ
ค่ะ
ตอนเนี้ยคนเราเป็นสภาวะ ซึมเศร้า สารแห่งความเครียดมาอยู่ตรงนี้เยอะเราทำยังไงเราจะดึงพวกนี้ออกมาเราก็ใช้วิธีการบูรณาการแบบสมุนไพรและกิจกรรมเนี้ยมันดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เราสามารถต่อยอดคือ
เออ
2 in 1
อ่า
นำไปแช่เท้าต่อได้
ผมว่า อ่า
เออ
แล้วลูกกับคุณพ่อคุณแม่ก็มาแช่เท้าด้วยกิจกรรม
อ๋อก็คืออันเดียวกันนี่แหละแต่ไม่ใช่ว่าแช่เท้าเสร็จแล้วค่อยเอามาใช้ลมหน้า
เราได้ ไม่ได้ค่ะใช่
ต้องเอาหน้าก่อน
เอาเรียงลำดับจากสูงไปก่อน
เอาหน้าก่อนใช่
เรียงลำดับแต่ผมตอนแรกผมก็เฉยๆ พอมาลมปั๊บเฮ้ยพอสูดลมหายใจเข้าไปมันชื่นใจผมอยากให้คุณทำนะอยากให้น้องๆทีมงานลองดู
มันคลายเครียดใช่ไหม
มันสดชื่นเย็นเออ
ใช่
มันผ่อนคลายมาก
จริงจริงๆแล้วอะ
เออ
ที่พี่สาธิตให้ทำต่อคนต่อชุดเนี่ย คือวันนี้มีนักท่องเที่ยวถามว่ามันไม่ปลอดภัย อันเนี้ยของเราอะแนวตามคำของพ่อหลวง แบบพอเพียงพอเพียงคือผ้าขม้าผ้าอะไรแต่เนี่ยเราบริการให้แต่ทีนี้ว่าถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัย
อืม อ่าอ่า อ่า ก็ได้หมด อ่า ไม่คุณต้องลืมตานะ เป่าเหมือนกับ
อ่ะเดี๋ยวถ้านี่
เวลาคุณ พ่นลมหายใจออกเนี่ยคุณลืมตาใส่ นะฮะ
อันนี้เหมือนแห้งเลยค่ะเอาใหม่ค่ะอันนี้เอาใหม่อ่ะพอ
เหมือนแห้งเลยคุณ
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
นี่ปุ๊บ นี่
ชื่น
นะ
พอนี่
ใจไหม
ชื่นใจ
ถ้ามันไม่นี่เราเติมน้ำร้อนดูแล้วกินยาของหมอดาวอยู่
รู้สึกดี
ก็ค่อนข้างจะชื่นใจนะพี่
เลย มันมาจากตัวไฮไลท์นี่ไงคะ
อ๋อผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะทำให้
เพราะ เดี๋ยวไปดูของหมอดาวหมอดาวสกัดเองปลูกเองใช้เอง
อ๋อ เหรอ
ใช่
ทำมาจากอะไรอะคะยาเนี่ย
เขาเรียกน้ำมันอะไร
ก็จะน้ำมันไพลค่ะมันจะมีสูตร
เป็นน้ำมันไพร
ไพลสดขมิ้นสด
มีขายไหมคะ
เออ
มีค่ะเดี๋ยววันนี้ถูกใจเอาไปลองพก
ชื่นใจชื่นใจ
โอ้โหขอบคุณค่
อืม
เพราะว่า
ะ
ไม่ได้เน้นขายเน้นแบ่งปันแล้วก็ต่อยอดทุกอย่างมา
ใช้สดๆก็ได้แต้มได้
ใช่นะ คือ เราร้อนเราอะไรเงี้ยเป็นไมเกรนมันสามารถช่วยเราได้เลย
คือนอกจากจะคือนั่งแล้วสบายลมหายใจผ่อนคลายอารมณ์ดีแล้วนะครับนั่งไปสักพักหนึ่งเราเริ่มหิวข้าวเพราะว่านี่มัน
ใช่กระตุ้น
เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากกินข้าวมากๆเลย
ใช่
สมุนไพร
หอมอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวเลยดีกว่า ข้าวมันไก่ อันนี้ข้าวมันไก่เมืองแปดริ้วใช่ไหมครับคุณพี่ ข้าวมันไก่ในดำ โอ้เอาเหรอมาจากกรุงเทพอ๋อ ข้าวมันไก่
เป็นลูกสะใภ้ที่นี่ก็เลยต้องเอาของ
เฮ้ย
กรุงเทพมานำเสนอ
เหรอ
เอามาเป็นสะใภ้ฉะเชิงเทราเหรอคะ
มาเป็นสะใภ้ฉะเชิงเทรา
เอา
อ๋อหนุ่มฉะเชิงเทราเนี่ยมีดีอะไรคะ
เขา นะ
ก็ถูกใจถึงต้องมาอยู่ที่นี่
เอาเหรอ
ฟังไว้นะคะฟังไว้
เอา แล้วหนุ่มโคราชเป็นยังไงอ่ะ
หนุ่มโคราชยังไม่เคยสัมผัสเลยถูกใจแต่หนุ่มถูกใจห้นุ่มแปดริ้วซะก่อน
โอ โอ้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม ฮะ
สวัสดีค่ะ
ข้าวมันไก่อร่อยเหลือเกิน
อร่อยไหมเดี๋ยวนะเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้ยหกมาแล้วหกมาแล้วโอ้ย
เอา อร่อยอร่อยอร่อย
ยืนกินเลยเหรอฮะเขามีที่นั่งอยู่ริมแม่น้ำนู่น
มันไม่ได้บรรยากาศ
อ๋อเหรอ อร่อยไหม
อร่อยดีอร่อยคุณจะกินอะไรอ่ะ
เนี่ยเจ้าของเขาอยู่ตรงเขาอย่างเจ้าของอยู่ตรงนี้
คุณจะกินอะไรอ่ะ ไปแล้ว
อุ้ยทางนี้ค่ะทางนี้อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะดูเส้นซะก่อน
อ้าวคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ คุณอ่ะ
ดิฉันชอบเส้นทุกชนิดค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆไม่ค่อยมีเส้น ตอนนี้ก็เลยชอบเส้น ค่ะ
เส้นใหญ่ด้วย
โอ้โห
ไปเอาเส้นที่ไหนมา
คุณกำภูเอาตีนไหมคะตีนไก่ตีนไก่เขาหั่นมาแล้วเคี้ยวง่าย
อ๋อ อ๋อเป็นคนไม่กินตีนฮะ
<laughs>
ครับ <laughs> แต่กินฮะจริงๆกินครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบด้วยครับ คุณพี่ครับชอบชอบชอบตีนยิ่งชอบครับ
ค่ะ
สองตีนสามตีนก็ชอบครับ
<laughs>
ได้ตีนไหม
ได้ค่ะได้ครึ่งตีนค่ะ
คุณพี่เขาให้ตีนเดียวเอาอีกสักตีนไหม
พอแล้วค่ะ
ให้ไปเลยสามตีนเอาให้เต็มหน้าเลย
เอาให้เต็มตีนเลยนะคะ
เอาเต็มตีนนะฮะ
ปรุงค่ะปรุง ปรุง ปรุงค่ะปรุง เผ็ดตายไม่ฟ้องค่ะโอเคค่ะไป
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้าย
โอเคนะคะลอดช่องไข่กับลอดช่อง
อุ้ยเสิร์ฟถึงที่
ว้า
สิงคโปร์ค่
โอ้ขอบ
ว
ะ
คุณค่ะดูสิ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ
รับรองเลยค่ะเป็น
อัน้นี้สิงคโปร์
ค่ะเป็นของเด็ดของ
อันนี้เราชั้นเรา
อำเภอนี้เลยค่ะ
โอ้ อันนี้ขึ้นกับอำเภออะไรคะ
ค่ะ อำเภอ
บาง
บางครา
ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
ชิมชิม ครับผม
เป็นไง
เป็นไงคะ
หอม
ขอ
อร่อย
ขอ
หอมอร่อย
กดไลค์
หอมอร่อย
เอ้ยหอมอ่ะ
หอมใช่ไหมคะ
เนาะ
หอมหวาน
เมืองนี้เขาเป็นเมือง
โอเค
ผลไม้
น้ำตาล
อืม
เมืองน้ำตาลมะพร้าว
ใช่ค่ะ
อาหารการกินเขาอร่อยนะเมืองฉะเชิงเทราเนี่ย
ค่ะ แล้วต้องกลับมาที่เดวาอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ